ตกลงคุณทักษิณชินวัตรจะต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจต่อหรือไม่เพราะครบ120 วันเนี่ยต้องถามต่อนะคะเพราะเขาจะพิจารณาวงรอบทุกๆ30 วันล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมบอกค่ะว่าต้องรอหนังสือจากทางราชทัณฑ์ก่อนสรุปหน่อยว่าสุดท้ายแล้วจะยังต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจต่อหรือไม่นะคะแต่ทางกรรมาธิการตำรวจของสภาค่ะบอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่จะไปเองเลยจะไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอคำชี้แจงค่ะ โดยกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีนายชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานเตรียมเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในวันที่ 12 มกราคมนี้กรณีคุณทักษิณชินวัตรพักรักษาตัวนอกเรือนจำหลังจากเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณจากโรคปอดเพราะกรรมาธิการยังสงสัยว่าแบบนี้เป็นการปฏิบัติแบบ2มาตรฐานหรือไม่เพราะคุณทักษิณสามารถใช้เงินส่วนตัวจ่ายส่วนต่างค่ารักษาพยาบาลได้เบื้องต้นก็ขอให้ทางราชทัณฑ์ส่งเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมค่ะว่าตัวคุณทักษิณเนี่ยใช้ระเบียบไหนเพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักโทษรายอื่นทราบถึงสิทธิ์นี้ด้วยเหมือนกัน และขอให้ส่งเอกสารข้อมูลภาพถ่ายผู้คุมที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่คุณทักษิณออกจากเรือนจำไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจนถึงขณะนี้ โดยการเข้าตรวจสอบที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะกรรมาธิการตำรวจก็จะดูการปฏิบัติต่อผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องโทษซึ่งจะต้องตรวจสอบทุกชั้นของโรงพยาบาลแต่ถ้าหากทางโรงพยาบาลไม่ให้ขึ้นไปที่ชั้น 14 อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางโรงพยาบาลนะคะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงเนี่ยกำลังรอหนังสือจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งต้องรายงานความเห็นมานะฮะกรณีคุณทักษิณรักษาพยาบาลนอกเรือนจำมาเกิน120 วันซึ่งล่าสุดหนังสือยังมาไม่ถึงนะฮะเมื่อตรวจสอบไปยังกรมราชทัณฑ์ก็ไม่มีคำตอบมีเพียงโรงพยาบาลตำรวจที่แจ้งว่านายทักษิณต้องรักษาตัวต่อเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ